สวัสดีครับ วันนี้มาเบิ่งว่าวเสี่ยแมนครับ เตรียมตัวบินอีกแล้ว ลมดีมื้อนี้ มื้อนี้วันที่สี่พฤศจิกายนนะครับ มาเบิ่งว่าวเสี่ยแมน โอ้ยสนุกเตะมาคักมาแน่เลยวะ ไหลขนาดเลย ว่าวแม่ลูกครับ ตัวนี้ใส่หาง ตามคำเรียกร้องครับ สงสัยหมู่เพิ่นว่ามาทำให้พยายามเสี่ยแมนนะสนุนว่า ปีกขนาดเท่าไหร่แม่นบ่
บ่จักว่าพี่กาย
ร้อยเก้าสิบเนี่ยนี่เป็นใหญ่ๆไหม เสี่ยแมนสายจวดครับ ชายผู้เล่นว่าวอย่างบ้าคลั่ง ครับผมสิเป็นคนยุ่น เสี่ยแมนสิเป็นคนแลน เตรียมตัว จวด แลนเสียงสั้นๆนี่แหละลมต่อเนื่องดีอยู่ดอก อ่ะ เตรียมบินครับ โอ้ย ไปละ โอ้ดากก็เบี้ยววะ ไปแล้วครับ เสี่ยแมนมักมัดดากบนแหน่นโอ้ ไปแล้วเรียบร้อย ใส่เสียงนะครับมองนี้มันแลนมองแลนมันสั่นจ้อๆหนึ่งนะครับ ครับ หลบมุมฟังเสียงสนุเสี่ยแมนได้บ่กันนะ ขสันบ่ได้ยินครับลมมันแห้ง ภาพชัดบ่วะ โอ้นิ่งเลยว่าที่ใดๆลมล่ะ สนุเสี่ยแมนออกสามชาได้จังหน่อย กำลังใส่เชือกครับ ตันสอดแจ้งคือเก่า เฝ้าเราไล่ใส่โลด มันขึ้นตรงอยู่บ่แม่น
ครับ
ปัญหาปรับเอียงแนวนี้ครับ
ไปห่างอยู่แต่มันก็ ตรงอย่าง
เสียงสนุกปกติคักแน่อีดีว่ะ กบหมู่เบิด กลางคืนนี่บ่ได้ยินเด้นี่ได้ยินแต่เสียงของมันนี่ ใบมันใหญ่เนาะ เบิดเท่านี้บ่เสียก
แม่ ปกติลม
โอ้ยยาวเติบแล้ว เฝ้าใส่เบิดโลดหาหม้องผูก โอ้ยเหลืออีกหลายเติบ สิลงลงปล่อยสนเด้อล่ะ ลงกลางบ้านได้บวชเด้ <laughs> ไปแล้วติดลมแล้วครับ